ครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ballloon family นะครับผม โอ้โห หายหน้าหายตากันไปนานเลย หลายเดือนครับผม ก็โอ้ ช่วงนี้ก็งานแย่ๆนะ ผมว่าเพื่อนๆวิ่งงานเป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ ราคาก็ลดลง จากขั้นต่ำอยู่ที่ หก เท่าไหร่นะเจ็ดสิบไหมสมัยก่อนจำไม่ได้เจ็ดสิบห้านะขั้นต่ำเดี๋ยวนี้ลงมาเหลืออยู่ หกสิบห้า แล้วตอนนี้ก็รถที่ เครื่องยนต์ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็ เหลือโหมด basic โหมดเดียวแล้วนะครับ แล้วก็คนก็ไปแก้ไขเอกสารกันเยอะแยะมากมาย บริษัท bolt ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ <laughs> แอปโยนหมุดก็เข้ามาเต็มไม้เต็มเมืองไปหมด คนที่วิ่งแบบเดิมๆเครื่องเดิมๆไม่โมเครื่องนี่ก็ นานๆติดทีที่ไปทำเครื่องมานะ ติดงานแล้วก็คุณไม่ต้องมาบอกก็ได้ว่าโยนหมุดมาแถวนี้ วันนั้นผมรอเป็นชั่วโมงไม่ติดงาน สักพักมันขับรถเข้ามาหน้าโรงแรม บอกโอ้โทษทีพี่โยนหมุดมาแถวนี้ <laughs> เสียงในสมองเสียงในสมองลั่นออกมา
ไอ้ควย
โอเค อี พี นี้ก็เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอ่าการจดรยหนึ่งแปดนะครับผม เราจะมาอ่าแสดงความคิดเห็นกันดูว่าเอ๊ะมันสมควรจดดีไหมหรือไม่จดดีครับ เอาเริ่มจากไอ้นี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากวิธีการจดก่อนเนาะ ว่าถ้าเราอยากจะจดรยหนึ่งแปดเนี่ยเราต้องทำยังไง เราไม่ใช่เป็นเจ้าของรถเราจดได้ไหมหรือยังไงอะไร อันนี้คือข้อมูลที่ผม ค้นมานะอยู่ในโทรศัพท์ผมเนี่ย ค้นคว้ามาได้ประมาณนึงก็ จะมาบอกเพื่อนๆประมาณนึงแล้วกันว่าเอาเป็นให้เพื่อนๆเป็นแนวทางแล้วกันครับผมแต่ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าๆทุกคนเลยนะที่แบบว่า ยังนึกถึงกันนะยังแบบส่งข้อความมาบอก พี่เมื่อไหร่จะทำคลิปสักทีเนี่ยเออรอดูคลิปพี่อยู่นะหายไปสองสามเดือนแล้วก็ยังคิดว่าโอ้โห ผมหายไปสามสี่เดือนยังมีคนเรียกร้องให้ผมกลับมาทำคลิปนะ ก็ถือว่าอ่ะกูว่าโอเคอะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ อ่าคลิปที่แล้วลงคลิปไป คอมเมนต์กลับมาคอมเมนต์หนึ่ง มันบอกมึงยังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> ยังยังยังอยู่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ ก็ ก็จะพยายามมาทำให้มันแบบ ให้ปล่อยคลิปมาให้แบบว่ามันได้เยอะกว่านี้อ่ะบางทีก็หายไปมั่งอะไรบ้าง อืมก็หลายๆเรื่องครับผมโอเคครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ballloon family ด้วยนะครับก้าวสู่ สามพัน Subscribe จะตั้งใจทำงานจะพยายามทำคลิปให้มันได้เยอะกว่านี้นะครับผมโอเคเข้าเรื่องกันเลยวิธีการจดรยสิบแปดนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราต้องไปขอใบรับรองหนึ่งขอใบรับรองสังกัดแอปพลิเคชันของคุณ ต้องลงทะเบียนและได้รับใบรับรองจากผู้ให้บริการแอปพลิเคชันที่ได้รับ การรับรองจากกรมขนส่งทางบก แอปที่ได้ลองรองรับกรมกรมขนส่งทางบกมีอะไรบ้างอ่ะ มี Grab มี Bolt มี indriver แล้วก็ อะไรอีกอะโรบินฮูดได้หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะ อืม ไลน์แมน Driver ได้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจที่หลักๆก็คือ Grab Bolt เนี่ยได้แน่นอนอืม ก็ส่วนมากแอปพลิเคชันเขาจะมีให้ลงทะเบียนนะ ขอใบรับรองอืม ขั้นตอนที่สองนะครับเตรียมเอกสาร จัดเตรียมเอกสารที่จำเป็น เอกสารจำเป็นมีอะไรบ้างเล่มจากอ่า ไฟแนนซ์เหรอ ต้องอ่า โทรไปถามไฟแนนซ์แล้วก่อนแล้วกันเพื่อนๆถ้ารถเพื่อนๆคนไหนที่ติดไฟแนนซ์อยู่นะก็ลองโทรถามไฟแนนซ์ดูก่อนว่าไฟแนนซ์นี้เขายอมให้เอาเล่มมาจดไหม ถ้าเขายอมแล้วก็ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเขาจะคิดดอกเบี้ยเพิ่มเราหรือเปล่าหรือยังไง ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ขั้นตอนที่สาม ขอความเห็นชอบนำเอกสารใบรับรองไปยื่นขอความเห็นชอบที่สำนักงานขนส่งในพื้นที่ของคุณ สำนักงานขนส่งพื้นที่ของคุณก็ประมาณแบบว่ารถคุณทะเบียนกรุงเทพคุณก็ยื่นในกรุงเทพรถทะเบียนชลบุรีก็ยื่นที่ชลบุรีนะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับผมนำรถเข้าตรวจสภาพที่กรมขนส่ง ตรวจสภาพรถไม่เกินสิบ เก้า รถไม่เกินเก้าปีหรือเปล่านะถ้าผม อืมถ้าแท็กซี่สิบสองปีถ้า รถจดรยหนึ่งแปดน่าจะไม่เกินเก้าปีนะครับผมอืม ก็ตรวจสภาพก็ฟิล์มกรองแสงก็ประมาณแค่สี่สิบนะ ราวๆนี้นะแต่เห็นเพื่อนๆที่ไปทำใหม่เขาบอกหกสิบเขาก็ให้นะตอนนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมแค่มาบอกแค่รายละเอียดคร่าวๆครับผม ขั้นตอนที่ห้ายื่นจดทะเบียนเพื่อผ่านการตรวจสภาพแล้วให้นำเอกสารทั้งหมดไปยื่นจดทะเบียนเป็นรถรับจ้างสาธารณะผ่านแอปนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่ขั้นตอนที่หกรับสติกเกอร์คุณจะได้รับสติกเกอร์สำหรับติดหน้ารถเพื่อแสดงว่าเป็นรถรับจ้างที่ถูกกฎหมายนะครับผมสติกเกอร์ก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับผม เอกสารที่ต้องใช้นะครับหนึ่งบัตรประชาชนครับ สองใบขับขี่สาธารณะหรือใบขับขี่ประเภททหนึ่งถึงทสี่นะครับ สี่อ่าสามเล่มจดทะเบียนรถ ในกรณีรถที่ติดไฟแนนซ์ต้องเบิกเล่มจริงออกมา ห้าใบรับรองสังกัดนะครับหก เอกสารประกันรถยนต์และตารางกรมธรรม์พรบสาธารณะนะ รถที่จดรยสิบแปดยังคงใช้ป้ายทะเบียนเดิม ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นป้ายเหลืองนะแต่จะมีการปั๊มในเล่มว่าเป็นรถสาธารณะและต้องติดสติกเกอร์รับรองครับผมสติกเกอร์สีม่วงๆหน้ารถนะครับผม ก็ประมาณนี้ มีอย่างหนึ่งกรณีที่รถไม่ใช่ชื่อของตนเอง ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของด้วยนะครับของเจ้าของรถพร้อมเซ็นยินยอมให้ใช้รถเพื่อขับนะครับ ถึงจะจดได้นะ เดี๋ยวดูเอกสารเพิ่มเติมก่อน
Two hours later.
ส่วน เล่ม ของคุณถ้ายังติดไฟแนนซ์ถ้าเพื่อนๆยังติดไฟแนนซ์กันอยู่นะ ก็ ต้องโทรไปถามไฟแนนซ์ว่าจดได้หรือเปล่า แต่ หลายหลายไฟแนนซ์เขาก็ให้จดนะครับเขาก็ยอมยินยินดีที่จะให้เล่มไปนะบางไฟแนนซ์ก็มีประกัน วางเงินประกันก่อนบางไฟแนนซ์ก็มีคิดดอกเบี้ยเพิ่ม ก็แตกต่างกันไป อ่ะคราวนี้มาเป็นความเห็นของผมนะว่าจะจดดีหรือไม่จดดีนะ ส่วนตัวตอนนี้ที่แอปพลิเคชัน ประโคมข่าวคือให้เราจด รยสิบแปด แล้วก็ให้เราทำใบขับขี่สาธารณะ ตอนนี้ที่ประโคมหนักๆคือใบขับขี่สาธารณะแล้วก็มีเริ่มไล่บล็อกเป็น บางคนแล้วที่ยังไม่มีใบขับขี่สาธารณะนะครับ สิ่งแรกที่ตอนนี้ที่คิดว่าถ้าผมจะทำนะผมก็ต้องไปทำใบขับขี่สาธารณะก่อนแต่เพิ่นผมมีทอสองแล้วผมไม่ต้องไปทำถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทำก็ไป ตอนนี้คือเขาอำนวยความสะดวกทำแป๊บเดียวได้เลย เออแต่รอบที่แล้วผมไปต่อก็ไม่ต้องตรวจสอบประวัตินะแต่เห็นเพื่อนๆที่ไปต่อมาตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบประวัติอีกต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่เดิม อ่าเมื่อเนี่ยเมื่อ ปีนี้แหละที่ผมไปต่อเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องตรวจสอบประวัติละมีตรวจออนไลน์มาเรียบร้อยเขาก็ส่งเรื่องมาให้เราทำได้เลย แต่ล่าสุดเพื่อนไปทำเมื่อเดือนที่แล้วก็กลับมาเข้าระบบเดิมเหมือนเดิม ตอนนี้คือผมแนะนำให้เพื่อนๆที่อยากจะวิ่งต่อไปทำใบขับขี่สาธารณะก่อนนะครับส่วนรยสิบแปดนะครับส่วนตัวผมนะคนอื่นอยากไปจดยังไงใครอยากรีบไปจดก็ไปจดก่อนได้เลยใครพร้อมก็ไปจดได้เลยส่วนตัวผมผมก็จะรอดูก่อนละกัน ดูว่า เขาจะดิวไปแนวไหนต่ออืม เพราะจดรยสิบแปด ถ้าเราไปจด เราซึ่งเราไม่ได้อ่า เราไม่มีความมั่นคงในชีวิตเราเลยนะแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันเลยของ อ่าที่วิ่งงานออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความมั่นคงในชีวิตเราเลยถ้าเราไปจดอย่างน้อยเราก็ต้องรถเราต้องเสียไปละ เสียราคาไปละเป็นรถยนต์สาธารณะแล้วใช่ไหมอืมแล้วก็ เหตุผลหลายๆอย่างที่โดนบล็อก ซึ่งเป็นที่ลูกค้าร้องเรียนทั้งนั้นเลยบางทีลูกค้าอ่าอย่างเคสหนึ่ง อ่าน้องผมนี่แหละวิ่งไปส่งลูกค้า ที่หมู่บ้านอืม แต่ลูกค้าปักหมุด ไม่รู้ว่าลูกค้าตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะลูกค้าปักหมุดก่อนจะถึงหมู่บ้าน ก่อนจะถึงประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรอะแต่ลูกค้าบอก อ่าหมุดมันไม่ขึ้น ลูกค้าเขาปักหมุดไอ้ชื่อสถานที่ที่มันขึ้นอ่ะใกล้ๆหมู่บ้านเขาอะ แล้วเสร็จแล้วลูกค้าบอกว่าหมุดมันไม่ขึ้นเข้าไปส่งข้างในหน่อยอืม น้องผมก็บอกว่าเข้าไปได้นะครับแต่ขอบวกเพิ่มนะครับอืม ลูกค้าบอกโอเคได้ค่ะ อ่า น้องมันก็ไปส่งน้องบอกว่าขับเข้าไปอยู่ประมาณประมาณสัก สองถึงสาม กิโลได้ครับผมอืม เพราะเป็นหมู่บ้านใหญ่วนมันวนก็ประมาณนั้นราวๆนั้นแหละครับอ่า เสร็จแล้วปุ๊บ ตอนคิดเงิน อ่ายอดเงินประมาณอยู่ประมาณหลัก ยอดเงินอีกยอดนึงอ่ะยอดเงินมันขึ้นมาประมาณสักอย่างสักร้อยหนึ่งอ่ะน้องผมมันก็บอกว่าร้อยยี่สิบครับบวกเพิ่มยี่สิบบาทอะไรประมาณนั้นมันไม่ได้บวกเยอะหรอกอืม สักพักลูกค้าบอกเอ้า พี่ในแอปมันเท่านี้นะในแอปเขาไม่ได้รันราคาเหรอ อืม ก็หนูจะจ่ายตามแอปอะไรประมาณเนี้ยก็บอกแล้วน้องบอกเอาก็เมื่อกี้ผมก็บอกลูกค้าแล้วว่าถ้าผมเข้ามาส่ง อ ขอบวกเพิ่มนี่ผมไม่ได้บวกเยอะนะผมบวกแค่ยี่สิบบาทเอง ลูกค้าก็ทำหน้าเหมือนไม่พอใจอะครับผมแล้วก็จ่ายเงินมา พอจ่ายเงินมาเหมือนลูกค้า report นะครับว่า คนขับรถ เก็บเงินเกินอ่ะประมาณนั้นอ่ะอืม เก็บเงินแบบเรียกเก็บเงินเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยสักพักน้องก็โดนบล็อกครับ แต่ก็ยังดีคือยังแบบว่า ยังแจ้งสถานะไปอะไรไม่ได้ประมาณโดนบล็อกอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งได้ครับมันถึงก็ปลดบล็อก นี่คือกรณีเคสตัวอย่างนะซึ่งมันไม่ได้ฟังเหตุผลเลยว่า เหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไร พอลูกค้ารายงานปุ๊บมันบล็อกเราเลย ความมั่นคงของเราอยู่ที่ไหนไม่มีความมั่นคงเลยนะ <laughs> เกิดเราจดรยหนึ่งแปดไปเงี้ยเกิดโดนอย่างอาจถ้าโดนแกล้งเงี้ยโดน ผู้โดยสาร report มาปุ๊บบล็อกเราไปถาวรขึ้นมาเงี้ยอ่ะ รถเราซึ่งไปจดมาแล้วอ่ะเราจะแก้ไขยังไงได้ <laughs> ใช่ไหม นั่นแหละ สิ่งที่ผมคิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อืม ผมคิดว่าตอนนี้มันไม่กล้า มันไม่กล้าบล็อกหรอก เพราะว่ารถ ใน ระบบมันอะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยที่ไปจดรยหนึ่งแปดนะครับ ยังไม่มีคนไปจดยังเพราะว่าบางคนก็ไม่พร้อมบางคนก็รถไม่ใช่ของตัวเองบางคนก็รถเกินแค่ปลอมเอกสารวิ่งเฉยๆ บางคนก็ไม่ใช่ ชื่อ ตาอินตานาที่ไหนก็ไม่ต้องมาใส่แล้วตัวเองก็ไม่ใช่ไปจ้างเขาเปิดมาอ่าไอ้พวกเนี้ยโบสมันไม่รู้หรอกมันก็ ผมว่ามันรู้อยู่แล้วเจ้าหน้าที่อ่ะแค่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่อย่างรยหนึ่งแปดอ่ะใครจะจดก็จดใครไม่จดก็ไม่ต้องจดมันก็ปล่อยของมันอย่างเงี้ยแหละอืม นอกจากว่าขนส่งกดดันดีดมันออกจากประเทศไทยไปเลย อันนะผมก็เห็นด้วยนะถ้าจะดีดมันออกอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำราคาต่ำหมดเลย จากราคาที่พวกผมวิ่งอยู่ในเมืองพัทยาอย่างแก๊ปก็รอบละสองร้อยอัพแล้วครับ ราคาก็ยังถือว่าไม่ขี้เหร่ ถือว่าวิ่งแล้วคุ้มอ่ะตอนนั้นอ่ะอืม คุ้มค่าซ่อมคุ้มทุกอย่างเลยตอนนั้นอืม แต่มีแอปพลิเคชัน Bolt ตัวนี้แหละครับเข้ามา ปั่นราคาสี่สิบสมัยแรกๆมันเข้ามาราคาอยู่สี่สิบห้า ขั้นต่ำมาคือสี่สิบบาทนะครับแรกๆที่มันเข้ามา ช่วง ปลดล็อกโควิดแรกๆอ่ะนั่นแหละมันเข้ามาราคาอยู่ที่สี่สิบ แล้วมันก็เพิ่มมาเป็นหกสิบ หกสิบแล้วก็เจ็ดสิบห้าขั้นต่ำของหมวดอ่า basic เขาตอนเนี้ยแต่ก่อนเป็น economy นะ ตอนนี้ก็ปรับลงมาจุดเริ่มต้นอีกแล้วสี่สิบ <laughs> ก็คือมันมาทำราคาในเมืองท่องเที่ยวเนี่ยปั่นป่วนหมด ถ้าขนส่งดีดมันออกไปได้ก็ดีนะผมว่าถ้ามีเจ้าเดียวเขาสามารถที่จะปรับราคาให้มันสมน้ำสมเนื้อซึ่งเราไม่ต้องเรียกราคาให้มันแพงเหมือนอ สมัยก่อนก็ได้ครับแต่ขอให้มันปรับให้มันสมน้ำสมเนื้อสมกับค่าแรงที่เราวิ่งไม่ใช่ตอนนี้รับลูกค้าไปลูกค้านับเงินยิ้มปิ่นเลย ลูกค้าบอกโอ้ราคาถูกจังเลยแต่ driver นี่น้ำตาซึมเกือบทุกเคสเลยครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ส่วนตัวของผมเลยผมยังไม่จดผมรอก่อนอืมรอดูแอปพลิเคชันก่อนว่าเขาจะว่ายังไงเขาจะเอายังไงต่อเราก็รอดูไปเรื่อยถ้าขนส่งบังคับใช้กฎหมายก็ขับเลี่ยงๆไปเจอด่านตรงไหนก็อ้อมได้ถ้าเรารู้เส้นทาง แอปเช็คด่านแล้วก็มีอยู่แล้วแล้วก็เลี่ยงๆไปก่อนยิ่งถ้ามีขนส่งลงมันจะโดน สองพัน แล้วก็อย่าเพิ่งไป ถ้าเป็นด่านตรวจธรรมดาก็ห้าร้อยก็ไม่เป็นไรถ้าขนส่งลงก็จะโดน สองพัน ก็จะหนักหน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ด้วยนะเพื่อนๆตอนนี้คือแท็กซี่เขาก็จะมีการแบบถ่ายวิดีโอส่งขนส่งด้วยนะตอนเนี้ย ยังไงก็ หูตาต้องไวหน่อยละกันรับส่งผู้โดยสารนะครับผม อืมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าขนส่งเขารับลูกด้วยหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มีข่าวว่าแท็กซี่ตอนนี้เขาก็ เขาก็จะไม่ทำอะไรหรอกเขาก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งให้ทางขนส่งถ่ายวิดีโอส่งให้ขนส่งเขาบอกถ้าขนส่งเห็นว่ารถคันนี้มารับผู้โดยสารซ้ำๆก็จะเรียก ไปคุยเสียค่าปรับและถ้ายังไม่เลิกถ้ายังไม่มีอะไรก็ จะอายัดทะเบียนหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะ เห็นเขาคุยกันอย่างนี้ฟังคร่าวๆแล้วกันอย่าเพิ่งไปเชื่อ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมก็จะเริ่มเข้าสู่หน้า High Season แล้วไม่รู้ว่า High Season ปีนี้จะบูมหรือไม่บูมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานแล้วกัน ใครเลือกอาชีพนี้ก็สู้ต่อไป ใครที่แบบว่าลองเป็นรายได้เสริมก็ หาอะไรทำมีงานหลักทำด้วยทำรายได้เสริมด้วยส่วนตัวผมเนี่ย ทำอาชีพนี้มานานแล้ว <laughs> ยังใจคิดอยู่ว่าจะไปทางไหนดีอืมถ้ามันเรื่องเยอะก็ เบื่อเบื่อก็ไม่ต้องขับอืม ประมาณนี้อาจจะหาอาชีพอื่นทำแล้วก็ทำคลิปไป <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่คอยอยู่แบบคอยกดดันเนี่ยผมว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปอะไร <laughs> มันมี เอฟ ซี ของผมอยู่คนหนึ่ง <laughs> ชื่ออะไรนากาชิอะไรสักอย่าง ส่งมาประจำบอกพี่เมื่อไหร่จะปล่อยคลิปใหม่เมื่อไหร่จะปล่อยคลิปใหม่ ผมจะให้เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ผมเลยโอเคผมโอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ballloonfamily ด้วยครับก้าวสู่ สามพัน Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ บายบาย
อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ